เฮ้ยทุกคนนี้แมปอะไรอ่ะ เอาชีวิตรอดจาก วงเล็บอัปเดต ของ Sprunki วะ ซื้อด้วยเดอะ Sprunki โอเคงั้นเราลองเข้าไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมัน วิธี เล่นเมื่อกลางวันเออโอ้ตัวเล็กเกิน กลายเป็น monster ตื่นหากคุณไม่มี game pass คุณจะตาย เฮ้ยแล้วพวกนี้มันตัวอะไรอ่ะเราสามารถรอดชีวิตไปที่แผนที่ โอ้โหแล้วดิ เฮ้ยแล้วไปวินเดียวเขา ผมสั้นจัด แล้วดู เออใส่สิ ว้าว ก็เกรด เป็น น่ารัก ตัวที่มันเกิดเลยปะ ตัวเนี่ย เฮ้ยแล้วดูตัวนี้ติดสกาย แล้วดูนี้มีเป็นพระอาทิตย์เลยเหรอ ถ้าไม่มี game pass คุณจะตาย แล้วเราเกิดตรงนี้เหรอ เอาเราเกิดตรงอื่นนี่ ขวานแบบขวานผ่าอะไรเหรอ เรากลับไปดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะรอดไปรอดชีวิตกัน อะดอง เฮ้มันก็สดใสดีนี่นะแต่ Sprunki ไม่ได้สดใสทีเดียวนี่ นี่นะ ว่ายน้ำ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 เอ็นดูแบตเตอรี่ในโมเอ็นดูแบตเตอรี่ในเวอร์ชันนี้อ่ะ แล้วดูแบตเตอรี่ดิ น่ารักอ่ะ จน ร้อยวินาทีจด ดวงอาทิตย์ตกมีดวงอาทิตย์ตกด้วยเหรอแต่บอกนะว่าพอดวงอาทิตย์ตกเราต้องเอาชีวิตรอดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา สุดยอดกันเลยแล้วเนี่ย Sprunki แล้วแบตเตอรี่นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ แบตเตอรี่เป็นตัวอะไรไม่รู้นะเนี่ยใครแต่เป็นแบตเตอรี่ เออ ดองดอง มันก็สดใสเกินไปปะ อืมมาดูดีครับ ซึ่งมันก็มีประมาณนี้นะแต่เขาบอกว่ามันมีร้อย วิจนกว่าแปลว่ามันอาจจะแปลว่าเดี๋ยวตอนมันจะ ตกซึ่ง แปลก ไปปะ โอเคโอเคโอเค โอเคซึ่งเราจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกเลยละกัน การเพราะเราอยากรู้ว่าพระอาทิตย์ตกมันจะเป็นยังไง มา รอ อย่างนี้มันอาจจะเบื่อไปหน่อยดังนั้นขอคุยไปด้วยกัน เฮ้ยเดี๋ยวหายไปนานแล้วทำไมจู่ๆมันมืดวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนขอเกิดใหม่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ อย่าบอกนะว่าอันนั้นแล้วอ่ะ เอ้ยตัวไปออกเกรย์ไปออกลงหน่อยนะ หมดกลางวันหมดกลางคืนคือของแก โอ้โหแล้วมันจะน่ากลัวไหมเนี่ย น่ากลัวแง ขอแม่นั้นก่อนเลย โอ้ เกิด ถ้างั้นเราไปแบบนี้เลย ตกใจหมดอีพิงกี้อีพิงกี้ขอไปด้วยขอไปด้วยพิงกี้อีพิงกี้ขอไปด้วยสิ พิงกี้เรากลัวพิงกี้พิงกี้เรากลัว ดิเราไปพิงกี้ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะทำ เพื่อนแหละแต่เราว่าเราตามพิงกี้ไปนี่แหละ กลัวพิงกี้ พิงกี้ตกใจหมดเลย พิงกี้ตั้งหลักกันก่อน เอาไงดีพิงกี้ พิงกี้เราเอาไงดีอะพิงกี้พิงกี้พิงกี้ ตามพิงกี้ไปเลยแล้วกัน เอ้ยพิงกี้เอาด้วยสิ ตัวตัวพิงกี้ พิงกี้พี่อย่าทิ้งหนูหนูไม่ใช่พี่ หนูไม่ใช่ฆาตกรพี่ พี่อย่าทิ้งหนู พี่จะลงใต้น้ำเลยเหรออืม อืม พิงกี้เราจะว่ายน้ำแบบนี้จะไปถึงเวลากลางวันเลยเลิก อ้าวพิงกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราเราขออยู่ใต้นี้ก่อนเลยแล้วกัน พิงกี้เรากลัวมากๆเลยอ่ะพิงกี้ช่วยเราทีนะ เฮ้ยพิงกี้มีไฟฉายด้วยเหรอพิงกี้พิงกี้เอาไฟฉายมาจากไหนอ่ะ พิงกี้เธอเอาไฟฉายจากไหนอ่ะ เออเราเลยติดพิงกี้ จู่ๆกลายเป็นว่าเกมนี้มันมืดแล้วก็หลอนซะเลย พิงกี้รอตัวด้วยขอร้องละ พิงกี้พิงกี้พิงกี้เรากลัวมากๆอ่ะ เรากลัวมากๆเลยอ่ะพิงกี้ วันนี้ โอ้กลับมากลางวันแล้วเหรอเนี่ยโชคดีจังขอกลับไปเกิดใหม่แป๊บ โอเคก็ประมาณนี้เลยทุกคนมันจะเป็นเกมแนวแบบอยู่ร้อนๆยังไงไม่รู้อะ ขอแปลงเป็นแบตเตอรี่ไปแป๊บ ใช้เป็นฟันบอดนี่แหละ ฟันบอดน่ารักจัดหยง ลันลันลา เฮ้ยเราต้องวิ่งยังไงอะ เฮ้ยแล้วเราแล้วในนี้มันมืดๆอ่ะมีอะไรหรือเปล่าเขาก็ไม่มีอ่ะ อืม มันมีวิ่งด้วยเหรอโอ้ ยมันมีวิ่งได้ด้วย โอ้ยเอาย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 าไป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  อันดึกดึก เอ๊ะ แอปเปิ้ลเหรอหรือว่ามะเขือเทศ ช่างเถอะลูกแดงๆแล้วไม่รู้ อืม เรื่องนี้อะไรอะตะเกียงตะเกียงตะเกียง ว่าพวกแกมารวมตัวเลยตรงนี้สปันกี้สปันกี้พวกแกมารวมตัวอะไร เคยรู้หน้าตาอืม อืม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  ทำไมมันต้องหลับตาล่ะทำไมมันต้องหลีตาอืมอืม เรนี่แหละปกติสุดแล้ว โอ้ มันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะถ้าเรานั้น ว่าแต่แอปเปิลไว้ทำอะไร อืม บอลบอลลงน้ำไม่ได้นะมันลงน้ำไม่ได้นะมันจะหันกันน้ำไม่ได้ มันลงน้ำไม่ได้ มันลงน้ำไม่ได้นะ มันอยู่ในน้ำไม่ได้อย่าลงน้ำมาแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหกำลังสุขสันต์เลยอ่ะโอ้แล้วดูน่ากลัวจ้าจ้าเฮ้ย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 มันมืดด้าเปิดไฟในไหนลองเปิดไฟในน้ำโอ้เปิดไฟในน้ำได้ด้วยอ่ะตลกเปิดได้โอ้โหอย่างน่ากลัวทุกคนแนะนำให้ไปเล่นกับเพื่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวหลอนคนเดียวอันนี้อะไรไปตกใจหมดหืมหลอนไม่รู้สิแต่ขอห่างไว้ก่อนพี่เนเรียเอาไปด้วยตีตัวกลัวตัวกลัวฉัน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 กลัวพี่เนเรียพี่เนเรียพี่เนเรียรอด้วยพี่เนเรียรอด้วยจังพี่เนเรียแค่กระโดดยองยองขึ้นมาที่อะไรอ่ะกว่าพี่เนเรียพี่เนเรียรอด้วยเดี๋ยวฉันส่องไฟให้นะพี่เนเรียขอลอกก็ตามไปได้ไหมอืมจนถึงตอนนี้ยังนั่งกินแอปเปิลเดี๋ยวรอด้วยเด็ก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 เรียตกว่าก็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 โอ้ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยก็คงจะดีมากๆเลยเราจะได้ค่ะเราจะได้ไม่ต้องเครียดมากอืม What? นั่นฆาตกรเหรอ อ๋อ โอเค โอเค อ้าวกลับมาช้าแล้ว ไปเป็นมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลย เออ กุ๊ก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  แล้วดูตัวเหลี่ยมอย่างกับไม้ค้าเลยเนี่ย วิ่งแบบไม่ยั้งอ่ะ ขอไปแต่งตัวดีกว่า ใส่แบตใส่ใส่เป็นแบตเตอรี่ดีกว่า ทางนั้นสมมติว่ามันก็แค่นี้แหละถ้าทุกคนอยากเล่นทุกคนก็พิมพ์สับ